สวัสดีครับ บริษัทแสงหิรัญกำแพงรั้วนะครับ วันนี้ก็มาส่งมอบงานแล้วนะครับ ที่อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ด้านหน้าเป็นกำแพงทึบครึ่งหนึ่ง และเป็นตะแกรงทางด่วนนะครับ เจ้าของบ้านอยากได้ตะแกรงทางด่วน ด้านหน้า ทำประตูทางเข้าสองประตูสองบานนะครับ วันนี้ก็เก็บงานแล้วนะครับ ส่วนนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นทึบ2 เมตร 50นะครับ ด้านหลังทึบ2 เมตร 50 วันนี้ก็ส่งมอบงานอีกหนึ่งหลังนะครับ อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ บริษัทแสงหิรัญกำแพงรั้ว เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายรั้วสำเร็จรูปพร้อมรับติดตั้งนอกพื้นที่ด้วยนะครับ